สามารถ เอ่อยกสูงได้อีกนะคะ แต่ว่านี่เลยที่จริงสมัยก่อนเขาจะใส่ชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องประดับ โบราณมาก หาดูยากแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับหมูอ้วนอีกแล้วนะคะ ก็ เห็นได้ชัดว่าวันนี้หมูอ้วนเปลี่ยนไป เพราะว่าหมูอ้วนใส่ชุดม้งโบราณนั่นเอง ก็เผื่อว่าทุกคนอยากเห็นนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วกระโปรงอันนี้สามารถ เอ่อยกสูงได้อีกนะคะ แต่ว่าไม่ยกนะคะ เพราะว่ามัน <laughs> มันจะเซ็กซี่เกินไป อันนี้ก็คือของแบบโบราณจริงๆเลยนะคะ ชุดที่หมูอ้วนใส่อยู่นี้ก็คือวันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนเอ่อมาดูชุดม้งโบราณของแม่นะคะ แล้วก็ จะเอ่อตอบคำถามอะไรเล็กๆนิดๆหน่อยๆอะไรนี่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ก็ทำแค่นี้แหละ <laughs> ก็คืออันนี้ก็คือเป็นชุดโบราณของแม่พี่วินนะคะ ก็ยืมของเขามาใส่โบราณตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนคนโบราณเขาก็ใส่รองเท้าช้างดาวอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงก็ใส่นะคะ ใส่อย่างนี้เลย อย่างนี้คือโบราณของแท้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็ชุด ก็จะเป็นแนวนี้เลย กระโปรงก็เป็นกระโปรงโบราณนะคะ แต่ว่าเอ่อแบบนี้ก็คือยังยังไม่โบราณมากนะคะ แบบที่ใส่อยู่ตอนนี้ แล้วก็มันเป็นกลีบๆด้วยสวยมาก กลีบๆอย่างนี้เลยไม่รู้เห็นหรือเปล่า อึด อย่างนี้เลย เป็นลวดลายแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของโบราณนะคะ ตรงนี้ โบราณเลย โบราณหมดเลยนะคะ ทั้งชุดเลย ของโบราณลายก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นลายแบบโบราณโบราณนะคะ แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยว หนูก็จะพาเราไปดูชุด จะมีทั้งของสมัยใหม่นะคะ แล้วก็จะมีของแบบโบราณหน่อยๆนะคะ มีแค่ สองสาม ชุดนะคะ โอเคเดี๋ยวมาพาเราไปดูกันเลย โอเค ก็ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่หมูอ้วนเตรียมไว้นะคะ ก็คืออ่า อันนี้ก็คือจะเป็นกระโปรงแบบโบราณสุดๆเลย โบราณกว่าผืนที่หมูอ้วนใส่อยู่นะคะ ก็ นี่จะเป็นเสื้อ เสื้อของหมูอ้วนตัวนี้ก็ใส่หลายรอบแล้วถ่ายในคลิปนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นของสมัยตอนนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นลายแบบจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างนี้ ก็คือสีสันหลากหลายมากเลย แล้วก็จะมีเป็นดอกไม้ติด ติดตรงเสื้อด้วย ติดตรงแขนเสื้อกับตรงข้างหน้าของเสื้อนะคะ แต่ว่าโบราณยังไม่มีนะคะ ตอนนี้โบราณก็คือยังเรียบๆอย่างนี้เลย มีแค่จะมีก็แค่ตรงข้างหน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือของสมัยไม่ใช่สมัยนี้หรอกค่ะก็แบบของแบบเอ่อมันก็น่าจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามเอ่อ ไปตามลำดับของเอ่อสมัยนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกระโปรงกระโปรงโบราณของของเอ่อแม่ อันนี้ก็คือแม่บอกว่า เป็นของแม่ เป็นของเอ่อแม่ของแม่นะคะก็ก็น่าจะเป็นเอ่อ ญาติทวดญาติทวด <laughs> ญาติทวดของพี่วิทย์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นของเก่าของแม่แม่พี่วิทย์นะคะแล้วก็ แม่แม่ของพี่วิทย์ก็ยกให้แม่ของพี่วิทย์นะคะโอเคแล้วก็แม่ของพี่วิทย์ก็ก็เลยเอามาให้ดูนะคะว่าอันนี้ก็คือของโบราณจริงๆของไม่ใช่โบราณนะคะแต่อันนี้ก็เป็นของสมัยสมัยแม่แม่ยังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลย จะจะเป็นปักมือนะคะ จะทำมือแล้วก็เก็บกลีบอะไรอย่างงี้ก็จะเป็น เอ่อเก็บเก็บ เก็บกลีบอ่ะ <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันแล้ว เก็บกลีบอะไรอย่างงี้ก็ก็คือจะเก็บมือนะคะเป็นกลีบกลีบอะไรอย่างงี้ก็คือจะเก็บมือหมดเลย เป็นสีนี้นะคะอันนี้จะเป็น ผ้าผ้าใยกันชงตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่าผ้าผ้าใยกันชงนะคะ ผ้ากันชงแล้วก็ ตรงปากตรงนี้ก็คือเราต้องปักมือนะคะตรงนี้ปักมืออย่างเดียวเลย อันนี้ก็คือของโบราณมากที่เมื่อกี้หนูพูดก็หมายถึงเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะเส้นนี้กับเส้นนี้นี่ก็คือสมัยก่อน เอ่อยังไง ทวดๆเขานั่นแหละค่ะทวดๆเขาก็จะทำแค่สองเส้นแล้วก็จะมีเส้นหนึ่งอยู่บนนี้บนนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วแล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะมีหลายเส้นเลยดู ตรงนี้เลยจะมีเป็นหลายเส้นเลยมีสีชมพูสีเขียว แล้วก็สีแดงแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีชมพูมีหลายเส้นอย่างนี้เลยนะคะสมัยถักมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ สองเส้นอยู่อันนี้ก็คือเก่าเก่าสุดๆเลยนะคะอันนี้ สีม่วงอันนี้ก็คือจะเป็นใยกระชุมไอ้เชือกเอ่อไอ้ด้ายอันนี้ก็เดี๋ยวเผื่อหลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมมันมีด้ายอะไรไม่เห็นสวยเลยอันนี้ก็คือถ้าตอนเราจะใส่นะคะเราก็ค่อยค่อยแกะด้ายอันนี้ออกนะคะดูมันก็จะเหมือนมันก็จะเหมือนเอ่อกระโปรงอันที่หนูใส่อยู่เพราะว่า อันที่ เอ่อ ถามว่าทำไมทำไมต้องจับเอ่อต้องเอาด้ายสอยไว้เพราะว่าด้ายอันนี้มันจะได้จับเป็นกลีบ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 อันนี้ <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันแล้วคำนี้ อย่างนี้เลย หมวกก็จะเป็นแนวนี้แนวนี้นะคะแต่ว่ายังไม่มีพวกรูปปักอะไรอย่างนี้นะคะก็คือรูปปักอะไรอย่างนี้ก็คือแม่ แม่เสริมไว้ให้มันแบบสวยๆนะคะ ใส่ไว้อย่างนี้เลย แต่ว่าวันนี้หนูทำทรงผมทรงผมสูงนะคะมันก็เลยใส่ไม่ค่อยได้ ที่จริงที่จริงใส่ นี่เลยที่จริงสมัยก่อนเขาจะใส่ชุดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องประดับอะไรนิดๆหน่อยๆห่วงคอแล้วก็มีเป็นเข็มขัดด้วยนะคะแต่ว่าเออเข็มขัดหนูเขา ร้อยลูกปัดหมดนะคะมันก็เลยไม่ค่อยมันก็เลยไม่ค่อยใช่แบบของแบบว่าสมัยก่อนก็เลยเอาก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ นี่จะเป็นหมวกนะคะ สมัยนี้ก็คือส่วนใหญ่ น่าจะส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะไม่ค่อยใช้ผ้าใยกัญชงกันเขาจะใช้เป็นผ้าอย่างนี้เลย ผ้าธรรมดาที่ที่ใช้ปักผ้าเอานะคะ ที่มาเป็นรูๆอย่างนี้มันจะเห็นเป็นรูๆอย่างนี้เลย นี่ถ้าเราใส่เราต้องพยายามเอาอันนี้ไว้ด้านหน้าให้นะคะเพราะว่าเวลาเราใส่เอ่อเอข้างหน้าอันนี้มันจะได้ปิดไว้พอดีนะคะ สีก็จะแตกต่างจากเอ่อสมัยก่อนนะคะเพราะว่ามันไม่มีข้างล่างที่เป็นสีขาวๆนะคะนี่เลย มันจะเป็นแค่ผ้าล้วนๆนะคะข้างล่างนี้ส่วนถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะมีแบบเป็น ผ้าสีขาวๆที่อยู่ข้างล่างนี้หน่อยนึง นี่ ลายปักของคนโบราณจะเป็นแบบนี้เลย จะจะแบบไม่ใช่ปักแบบเอ่อเอ่อกากบาทนะคะอันนี้จะเป็นแบบขีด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 เส้นตรงเส้นตรงแต่อันนี้คือปักมือนะคะ ส่วนเสื้อนี้ของแม่ก็เป็นของโบราณหมดของโบราณจริงๆเลยของสมัยก่อนเลยอันนี้สมัยที่ แม่บอกว่ายังสาวๆแล้วก็แม่ก็ใส่ไปเล่นปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โหอันนี้คือแบบโบราณสุดๆเลยนะคะใช้มือ ใช้มือเย็บทั้งทั้งตัวเลยอันนี้ เดี๋ยวดูข้างในซิใช่ไหม อ่าอันนี้ก็จะเหมือนจะอุ้ยอันนี้เขาเย็บแบบ มีซับในให้ด้วย อืม อันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อโบราณของผู้ชายนะคะผู้ชายของผู้ชายจะเป็นอย่างนี้เลย โบราณมาก หาดูยากแล้วนะคะเดี๋ยวนี้มันมันจะมีแบบว่ามีพวกที่แบบชอบให้เอ่อเอาผ้าถุงหรือว่าเอาของมาให้แลกอย่างนี้นะคะให้แลกว่าเออมีผ้าเศษผ้าโบราณอะไรอย่างนี้ไหมหรือพวกเสื้อเก่าๆโบราณโบราณอย่างนี้ถ้าไม่เอาก็ให้เขาเลยเดี๋ยวเขาเอาไปแลกเป็นของอะไรอย่างนี้ให้เรานะคะแต่ว่า แต่ว่าหนูคิดว่าไม่ต้องแลกดีกว่า อันนี้เลยอันนี้จะเป็นเสื้อโบราณของพ่อ อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายนะคะโบราณ อ่านี่เลยดูเย็บมือนี่คือเย็บมือนะคะตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบโบราณสุดๆผ้าก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าข้างในนี้เขามีจะเป็นแบบซับในหมดแล้ว มันจะมีเป็นซับในหมดเลย ดู แล้วก็จะมีส่วนที่อันนี้น่าจะเป็นใช้จักร ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมีจักรหรือยัง แต่ว่าเหมือนจะเป็นใช้จักรเลย คนที่นี่เขานับถือศาสนาอะไร ก็คือมีบางส่วนก็พุทธนะคะ แล้วก็บางส่วนก็ศาสนาคริสต์นะคะ เอ่อ ภาษา ภาษาในการใช้พูดก็คือ ภาษาม้ง เอ่อ ของเผ่าม้งก็คือใช้ภาษาม้งนะคะ ส่วน เอ่อ เราก็พูดภาษาไทยได้ด้วย แล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าเราไปสื่อสารกับอีกเผ่าหนึ่ง เราก็จะใช้เป็นภาษาไทย เป็นภาษากลางนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ <laughs> ก็ ถ้าคนที่ติดตามพี่วิทย์มาตั้งแต่แรกเลยก็จะรู้ว่าพวกหนูอยู่จังหวัดตากนะคะ เก็บข้าว เกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวข้าว พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จ เราจะมีการกินข้าวใหม่ทุกชนเผ่าเลย มันจะเหมือนกันมาก เราจะมีการกิน เอ่อ ข้าวใหม่ทุกชนเผ่า ตอนที่เรา ข้าวเราตั้งท้อง ตั้งท้องแล้วก็แบบ เอ๊ะ หนูไม่รู้ว่าข้าวเพิ่งจะตั้งท้องได้สักระยะหนึ่ง แล้วก็เขาก็ไปเก็บเกี่ยวมาสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปคั่ว พอคั่วแล้วก็เขาก็เอาไปหุงข้าว แล้วก็ ล้มหมู ล้มควาย ล้มวัวอะไรก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลี้ยงอะไรในงาน เอ่อ ข้าวกินข้าวใหม่นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะเอามาเลี้ยง เอ่อ ตามบ้านนี้ค่ะ บ้านหนูก็คือ เขาก็จะเลี้ยง เอ่อ สมมุติว่าบ้านหนูจัดใช่ไหมคะ บ้านหนูก็ ไม่รู้ว่าพ่อจะเลี้ยงวัวเขาหรือว่าเลี้ยงหมูอะไร ถ้าเลี้ยงวัวเราก็ไปฆ่าวัว ถ้าเลี้ยงหมูเราก็ไปฆ่าหมู เลี้ยงไก่เราก็ฆ่าไก่นะคะ แล้วก็ ไปเรียกคน เอ่อ ทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันกินนะคะ ว่า เออ ให้เขารับรู้นะว่าปีนี้เราได้ข้าวแล้วนะ ก็คือเราก็จะไปเรียกเขามากินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เป็นพยานหรอก แต่ว่าก็แบบ แบบว่า เออ บ้านเราก็มีข้าวใหม่กินนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะประมาณนี้ ถึงปีใหม่นะคะ เราก็จะเอาข้าวใหม่ เอ่อ เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ไม่ใช่ข้าวใหม่นะ เป็นข้าวเหนียว เอามาหุงไว้ แล้วก็เอามาตำเป็นข้าวปุ๊ก เหมือนที่วันนู้นที่ เอ่อ พี่มั่วเขาขายนะคะ ก็คืออะไรก็คือถึงใกล้ถึงปีใหม่ แล้วก็เขาแบบทำพิธีเรียกขวัญอะไรอย่างนี้เสร็จนะคะ ก็จะตำมีการตำข้าวปุ๊กกันนะคะ แล้วก็เอามาปิ้งกินตอนเช้าร้อนๆ อากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศหนาวๆ แล้วก็เอามาปิ้งกินกับลูกกับหลาน แล้วก็มานั่งคุยกันตรง เอ่อ ก่อไฟอะไรผิงไฟอะไรตรงนี้อะไรกันนะคะ ก็แต่ว่าที่นี่ก็คือจะกิน ถ้าอยากกินก็คือตำได้เลย ที่ ที่หมู่บ้านหนูก็คือจะกินก็ตำได้เลย ก็คือคลิปนี้ก็ง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็คลิปนี้หมูอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ